สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับกับช่องเลขเด็ดแชร์หวย Channel นะคะ วันนี้วันที่ 27 หวยออกวันจันทร์นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางของ แอดใบชาพารวย คนบ้าเลข เลขพม่า แอดสิริ เลขปริศนา แอดใบหอมนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามแนวทางหลายๆอาจารย์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ มาดูแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมกันที่แอดใบชาพารวยค่ะ 17 มกราคม 2564 2 ตัวเน้น 23 89 70 15 เน้นฟรีเข้าที่ 15 นะคะ เรามาต่อกันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 2 ตัวเน้นนะคะ 67 58 72 43 เน้นฟรีฟรีค่ะ ขอบคุณแนวทางแอดใบชาพารวยนะคะ มาที่แนวทางกำชัยนะคะ วิ่งล่าง 7 นะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ชุดเดียวรวยแน่ 67 ชุดกัน 37 ล่างนะคะ มาต่อกันที่ผ่าเลขนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 64 บน ให้เด่นที่ 2 4 5 2 4 6 2 ค่ะ ขอขอบพระคุณแนวทางกำชัยและผ่าเลขนะคะ มาต่อกันที่คนบ้าเลขนะคะ ชุด 3 ตัว 763 038 568 ชุด 2 ตัวนะคะ 63 68 67 37 38 มาต่อกันที่สรุปไทยล่างนะคะ ชุด 2 ตัว 26 27 28 36 37 38 46 47 48 ค่ะ อัดเน้นๆนะคะ 26 27 34 47 หนักๆเล่นล่างกับบนนะคะ ขอขอบคุณแนวทางคนบ้าเลขแล้วก็อีกหนึ่งแนวทางด้วยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 เดือน 2 2021 นะคะ เลขท้าย 3 ตัวบน 582 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 97 ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของพม่านะคะ เด่นที่ 5 ค่ะ 4 5 4 2 5 7 2 0 5 3 5 5 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางทั้ง2แนวทางด้วยนะคะ เลขสวยๆ มาต่อกันที่ภาพปริศนากันนะคะ วันจันทร์ข้างแรมค่ะ ตัวเดียวโดดๆ 3 นะคะ ชุด 2 ตัว 10 12 13 14 17 50 52 53 54 57 60 62 64 67 63 80 81 82 83 84 87 92 93 94 ค่ะ ก็คัดเฉพาะตัวที่เราชอบนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องมีเลขในใจค่ะ มาต่อคนล่าฝันนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ชุด 3 ตัวตรง 627 นะคะ หวยรัฐบาลงวดนี้ ชุด 3 ตัว 6 7 2 3 8 0 1 3 8 ชุด 2 ตัวนะคะ 90 13 08 แอดโชควัฒนานะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางคนล่าฝันและแอดโชควัฒนานะคะ มาถึงชุดฟันธงของอาจารย์มานพนะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 018 601 106 078 870 ฟันธงเลขล่างนะคะ 97 79 นี่คือชุดฟันธงนะคะ ของอาจารย์มานพขอขอบคุณแนวทางมาด้วยนะคะ มาถึงแนวทางใบนี้นะคะ 2 ตัวล่าง 6 4 7 4 9 7 ค่ะ 3 ตัวบน 2 3 5 2 4 5 2 3 7 2 4 7 1 กุมภา64 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางทั้ง 2 ใบด้วยนะคะ มาถึงแนวทางของแอดซิลินะคะ ลูด 1 และ 9 เด่น 57 นะคะ ชุด 2 ตัว 13 17 53 91 93 97 ของแอดซิลินะคะขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของไก่เจ้าพายุนะคะ วันที่ 1 เดือน 2 64 40 42 ค่ะ มาที่เน้นๆ ตรงๆ ไม่ต้องโต๊ดนะคะ บรรจงมากรรม แคปหน้าจอเอาไว้ดู 3 ตัวตรงๆ ค่ะ 062 840 406 284 ค่ะ มาต่อของแอดใบหอมนะคะ ออมสินรัฐบาล 50 52 53 58 59 80 83 84 ค่ะ มาต่อกันที่ขอแค่มองนะคะ ชุด 2 ตัว 36 37 46 47 ชุดเน้นชุดเดียวนะคะ 47 ชุดเดียวค่ะ ขอขอบคุณแนวทางแอดใบหอมแล้วก็ขอแค่มองนะคะ เรามาต่อกันที่รางวัลที่ 1 แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ของผ้าแดงเลขประทัดนะคะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ แต่งวดวันที่ 17 ธันวาเข้า 2 ตัวค่ะ เรามาตามงวดนี้นะคะ 2 6 6 7 9 ค่ะ เมื่อคืนแอดก็ฝันดีนะคะ เผื่อมีบุญวาสนาร่วมกัน เมื่อคืนแอดฝันได้ 85 นะคะ ลองดูนะคะ เผื่อเฮงๆด้วยกันค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแนวทางของทางช่องนะคะ และขอขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์และแนวทางทุกแนวทางค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ